1020 บาทนะครับ จากลิงก์ข้างใต้คลิปและ description ราคาผมจะให้เป็นตัวเลขไว้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะมีสเปคไฟฉายรวมถึงลิงก์ รายละเอียดต่างๆ อ่านตรงนั้นได้เลยนะครับ ในคำบรรยายใต้คลิป หรือคอมเมนต์ปักหมุดนะครับ นี่คือ Olight Oclip นะครับ ราคา 1020 นะครับ 1020 บาท ตัวนี้เป็นตัวที่ขายปกติแล้วนะครับ และก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวเจ้า Oclip ที่เป็น Trial Sale ไปด้วย เดี๋ยวค่อยนำมาเปรียบเทียบให้ดูว่ามันจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับผม Oclip เป็นไฟฉายขนาดเล็กที่ออกแบบมาเพื่อใช้งานเป็นไฟฉายสำรอง จะมีตัวของหน้าไฟฉายเป็นเลนส์อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับทำให้ง่ายต่อการส่องสว่างขณะใช้งาน แล้วก็หน้ากล่องก็จะบอกว่าเป็น Oclip นะครับ a versatile clip on light with multiple flexing method นะครับ คือมีการใช้งานได้หลากหลายยืดหยุ่นนั่นเองนะครับ ราคา 1020 บาทนะครับอีกครั้งหนึ่ง กล่องจะมาเป็นแบบนี้นะครับ Oclip Black เท่าที่เห็นนะครับในข้อมูลเว็บเนี่ย มันจะมีเวอร์ชันที่เป็น brass หรือ copper เร็วๆนี้จะออกมาด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เรามาดูกันที่ตัวนี้ก่อนนะครับผมว่าเขาน่าสนใจไหมยังไงบ้างนะครับ Olight Trial เนี่ยเขาจะจำหน่ายเฉพาะสมาชิกที่เป็นระดับ Diamond ขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นระดับที่เป็นลูกค้ามานานแล้ว ซื้อของมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ส่งเพื่อใช้งานรีวิวนะครับ ซึ่งผมเองก็ซื้อตัว Trial มาเยอะมากเหมือนกันนะครับ หลายตัวแล้วแล้วหลายๆตัวเนี่ย ปัจจุบันยังไม่เผยแพร่นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะออกคลิปได้ แต่ตัว Oclip เนี่ย ตอนผมซื้อเนี่ยมันจะเป็นตัว Trial แล้วก็แป๊บนึงเขาก็ปล่อยขายปกติแล้ว มันก็เลยมีเวอร์ชันที่เป็นปกติออกมาให้ดู แต่ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันต่างกันยังไงนะครับ ด้านหลังของตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีวิธีกดใช้งานคือกดค้างเพื่อปลดล็อกนะครับ แล้วก็ชาร์จผ่าน USB type C มีไฟบอกสถานะกำลังชาร์จแดงเต็มแล้วเขียว อุปกรณ์ที่ให้มาเพิ่มเติมในนี้จะมีสายชาร์จนะครับ เป็น Type A ไป Type C นะครับ ใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์ Android หรือ iPhone 15 Series ได้เลย เพราะเปลี่ยนเป็น Type C แล้วนะครับ ในนี้ก็จะมีตัวไฟฉายมาในซอง ซึ่งเจ้าไฟฉายตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นไฟฉายชาร์จได้นะครับ ขนาดเล็กหน้าตาเนี่ยแทบจะเหมือนกับตัว Trial เลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมมาเทียบให้ดูเนาะ ตัวโครงสร้างของไฟฉายเนี่ยก็ผลิตด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ในเวอร์ชันนี้นะเป็นสีดำนะครับ ในอนาคตผมเดาว่าน่าจะมีสีอื่นออกมาด้วยนะครับ ก็ลองติดตามกันดูแล้วกันว่ามันจะมีสีอะไรออกมาอีกบ้างนะครับ กับราคา 1020 บาทนะครับ ตัวของ ไฟฉายจะเป็นไฟฉายทรงแท็บเล็ตนะครับ เล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วด้านหน้าก็จะมีเลนส์ ส่องสว่างของตัวไฟฉายมานะครับ มี LED ข้างในน่าจะเป็น Luminous SST20 นะครับ SST 20 กับ Optical แบบที่เป็นลักษณะ TR Lens Optic แล้วมันจะมี เป็น Honeycomb Optic อยู่ด้านข้างนะครับ ป้องกันแสง glare ส่วนขอบ bezel ตรงนี้จะเป็นขอบ Stainless Steel สีฟ้าน้ำเงินนะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้จะมีปุ่ม Control เปิดปิด ซึ่งปุ่มนี้จะนูนสูงขึ้นมาเหนือตัว body เล็กน้อย มีไฟบอกสถานะแบตด้วยนะครับ แบตชาร์จอยู่เป็นสีแดงเต็มแล้วเขียวนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีชื่อยี่ห้อ Olight ฐานก็เป็นฐานแบนๆเรียบๆแบบนี้ ตัวคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่ทำด้วยอลูมิเนียมนะครับ เหมือนกันกับตัว body เลย ซึ่งคลิปนี้ก็จะมีความทนทานมากกว่าพลาสติก ส่วนใหญ่เราจะเจอว่าไฟฉายลักษณะเหน็บๆแบบนี้มันจะหักตรงนี้นะครับ แตกตรงนี้ แต่ตัวนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ใช้ คลิปอลูมิเนียมนะครับ เป็นวัสดุที่หนาแล้วก็แข็งแรงเลย ส่วนแหนบด้านในก็เป็นแหนบลวดขนาดใหญ่ มีรูร้อยลันยาตรงท้าย แล้วก็ด้านหลังนี้คือมีชื่อยี่ห้อกับชื่อรุ่นนะครับ Oclip กับรหัสเลขตามนี้เลย ส่วนด้านซ้ายตรงนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ย เมื่อเราหันไปด้านหน้าแบบนี้จะอยู่ทางซ้ายนะครับ จะเป็นช่อง USB type C ซึ่งปิดไว้ด้วยจุกยางแล้วก็ป้องกันฝุ่นและน้ำ ปลายด้านบนเมื่อบีบออกจะอ้าออก แล้วเราจะเห็นว่าจะมีฟันหนีบนะครับ ซึ่งเป็นยางนะครับ แล้วก็ตัวคลิปก็หนีบแน่นดีนะครับผม คราวนี้เราลองไปดูแสงกันนะครับ เดี๋ยวกลับมาดู UI กันว่าใช้งานยังไง ไปดูแสงกันเลยครับผม
Olight Oclip นะครับผม มาลองแสงกันดู เป็นระดับ Low ครับ มี 3 ระดับนะ Low Medium High ครับ แล้วก็สกพริบ แบบนี้นะครับ เราก็แสงแดง ก็จะเห็นแค่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ไกลมาก แต่เป็นแสงแบบใช้กระพริบเตือนได้เนาะ ก็คือเปิดไว้แล้วก็มันก็จะกระพริบไปเรื่อยๆนะครับ เตือนแบบนี้แป๊บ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  แต่ถ้าเกิดใช้ส่องระยะใกล้ก็ประมาณนี้ เห็นเครื่อง PS5 อยู่บนพื้นนะครับ จอย PS5 โอเค กลับมาแสงขาวเหมือนเดิมนะครับ เป็น hotspot โต
โหมดพิเศษที่ซ่อนอยู่นะครับ 3 คลิก from off นะครับ 1 2 3 จะเข้า white light strobe ทันที แล้วก็ถ้าเกิดกด 1 2 3 ตอนที่ไฟเปิดอยู่ 1 2 3 นะครับ ก็จะเข้าสู่โหมด beacon ทันทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดอยู่โหมดแสงขาวอะไรก็ตาม ถ้ากด 1 2 3 จะเข้า white light beacon คือกระพริบ 2-3 วินาทีวาบขึ้นมาทีหนึ่งนะครับผม ตามนี้เลย แต่ถ้าเกิด strobe ก็ นะ from off นะ ไฟปิดอยู่นะครับ 1 2 3 ก็จะเข้า strobe ตามนี้เลยนะครับผม สำหรับแสงของเจ้าตัวนี้ก็เป็นแสงกระจายกว้างนะครับ แล้วการชาร์จนะครับทำได้ด้วยการดึงจุกยางตรงนี้ออกนะครับ จากนั้นก็นำสาย USB ที่เสียบกับแหล่งพลังงานแล้ว เสียบเข้าไปนะครับ ก็จะทำให้ไฟฉายเริ่มชาร์จ และทันทีที่พลังงานเข้าพร้อมใช้งานจะมีไฟสีแดงขึ้นที่ปุ่มตรงนี้ด้านข้างนะครับ เต็มแล้วเป็นสีเขียวก็ดึงออกได้เลยแค่นี้นะครับ นี่คือวิธีชาร์จ ชาร์จไปใช้ไปได้ด้วยนะครับ ติดตลอดได้ คราวนี้การกดใช้งานไฟฉายตัวนี้มีระบบล็อกที่สวิตช์นะครับที่เรียกว่า Electronic Lock นะครับ จะปลดล็อกถ้าเรา tap สวิตช์ทุกครั้งเลยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ จะมีแค่ไฟเตือนว่าตอนนี้ไฟล็อกอยู่ใช้ไม่ได้นะครับ ไม่ติด วิธีจะปลดล็อกหรือ unlock นะครับ ต้องกดสวิตช์ค้างสักครู่นึงจนไฟด้านหน้าติดขึ้นมานะครับ คราวนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ตัวไฟฉายเป็นแท่นวางแบบนี้ แล้วก็วางตะแคงได้ไม่กลิ้ง แล้วก็จะมีแบต built-in ภายในถอดไม่ได้นะครับ ตัวสเปคของตัวอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำให้ไปอ่านใต้คลิปอย่างละเอียดอีกที แต่ผมจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆแล้วกัน นี่คือโหมดแสงต่ำสุดนะครับ ประมาณนี้ การปรับโหมดนะครับ กดได้ด้วยการกดสวิตช์ค้างสักครู่หนึ่งจนไฟเพิ่มความสว่างขึ้น ไฟปกติจะมีโหมดให้เลือกใช้งานแค่ 2 โหมด คือโหมด low และโหมด high นะครับ แค่นี้นะครับ แต่ถ้าต้องการจะเปิดโหมดที่ต่ำที่สุดกดสวิตช์ค้างตั้งแต่ต้นเลย from off นะครับ ไฟจะติดมาที่ระดับต่ำสุด ซึ่งในข้อมูลของ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เขาก็จะบอกถึงค่าความสว่างรวมถึงระยะแสงที่ส่องไปนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านข้อมูลคร่าวๆให้ฟังนะครับ เจ้าตัวนี้แสงระดับต่ำสุดนะครับ อยู่ที่ Moonlight นะ 1.5 lumens นะครับ lumens ครึ่ง run time 30 ชั่วโมงนะครับ กดสวิตช์อีกก็จะเป็น 10 ลูเมนนะครับ ที่ระดับ 12 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแสงที่แรงขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ ขึ้นมาอีกนะครับ ก็จะเป็นระดับ 100 ลูเมนส์นะครับ ที่ 90 นาที แล้วก็แสงแรงสุดคือ 300 ลูเมนส์นะครับ ก็จะเป็น แสงที่แรงที่สุดที่สามารถจะเปิดได้นะครับ อยู่ที่ 300 ลูเมนส์ ส่วนการปรับเปลี่ยนเป็นกรุ๊ปอื่นนะครับทำได้ด้วยการกดแบบนี้นะครับ เมื่อไฟปิดอยู่กด double click นะครับ จะไปที่ Red light นะครับ แสงสีแดงเนี่ย ความสว่างอยู่ที่ 4 ลูเมนส์ run time 5 ชั่วโมงเลยนะครับ เป็นแสงอ่านแผนที่ใช้งานระยะใกล้ หรือกดสวิตช์ค้างหลังจากที่ red แล้วก็จะเป็น red blink นะครับ อันนี้กระพริบเป็นจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนเป็นตัวเตือนนะครับ ตั้งไว้ก็จะเป็นไฟกระพริบเตือน อันนี้ไม่บอกระยะเวลานะครับ ส่วนน้ำหนักแล้วก็ลักษณะทางกายภาพตัวนี้มีความยาวนะครับอยู่ที่ 1.9 นิ้วนะครับ กว้างประมาณ 0.83 นิ้ว แล้วก็สูง 0.9 นิ้วนะครับ เล็กมาก เล็กจนกระเด็นเลยนะ เพราะถุงมือมันลื่นนะครับ กระเด็นโทษทีนะครับ เล็กจนหลุดมือเลย ไม่มีลายกันลื่นอะไรนะครับ เพราะว่ามันตัวเล็กนะครับ ตัวนี้แสงสว่างในโหมด white light นะครับ สูงสุดอยู่ที่ 70 เมตรเลยนะครับ ที่ 1,300 แคนเดล่ากันน้ำกันฝุ่นที่ IPX5 กันกระแทกที่ 1.5 เมตร ตะกี้ตกกระแทกพื้นไปแล้วไม่เป็นไร แบตเตอรี่ built-in ภายใน 280 มิลลิแอมป์อ 3.7 โวลต์นะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 1.03 วัตต์อาว ทำงานได้ในอุณหภูมิ 0 ถึง 40 องศาเซลเซียสนะครับผม โอเค ก็ UI ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ กดค้างเพื่อปรับโหมดนะครับ หลังจากเปิดแล้วก็จะมี Red นิ่งกับ Red กระพริบนะครับ Double click นะครับ ก็จะไปที่แสงขาวนะครับ Double click ก็จะไปที่แสงแดง หลังจากเปิดแล้วนะครับ Double click ก็จะสลับไปสลับมาแบบนี้ หรือปิดอยู่นะครับ ปิดไปที่โหมดอะไรก็ตาม คลิกเปิดนะครับ คลิกปิดนะครับ 1 เปิด 1 ปิด มีเมมจำด้วยนะครับ จำแสงโหมดอะไรอยู่ก็จะไปที่โหมดนั้น Double click เพื่อเปลี่ยนโหมดนะครับ หรือว่า from off อยู่แบบนี้นะครับ ปิดก่อนนะครับ เปิดมาก็จะไม่จำแสงแดงเนาะ แสงแดงมันจะเปิดได้เฉพาะเวลากด double click นะครับ คลิกคลิกก็จะเป็นสีแดง หรือว่าปิดไปสักครู่หนึ่งครับ เปิดมาใหม่ก็จะเป็นแสงแดงในเมื่อเรากด double click from off หรือนี่นะครับ นี่ผมเปิดเป็น white light อยู่นะ กดปิด white light นะครับ กดคลิกเพื่อเปิด white light กดคลิกเพื่อปิด white light กด double click เพื่อเปิด red light นะครับ เดี๋ยวนะ เอาใหม่นะ นี่ครับ เรา red light ก็จะจำว่าจะเป็นนิ่งหรือจะเป็นกระพริบนะครับ ตามที่เราเลือกใช้งานนะครับ แล้วก็ท้ายด้านหลังตรงนี้เป็นแม่เหล็กด้วยนะครับ มันจะมีแม่เหล็กอยู่บริเวณแถวๆนี้นะครับ ถ้าลองดู มันก็จะดูดตัวเองกับเสาเหล็กโต๊ะเหล็กอะไรเงี้ยเป็น hands-free ได้ แม่เหล็กแรงใช้ได้เลย แล้วคลิปหนีบก็หนีบแน่นด้วยนะครับ ใช้เป็นไฟติด messenger bag สมมุตินะครับ ผมก็หนีบแบบเนี้ย แล้วเปิดโหมดกระพริบไว้นะครับ เนี่ยตอนปั่นจักรยานตอนเดินก็กระพริบเตือนคนข้างหลัง หรือคนที่เดินผ่านไปผ่านมา ไม่หล่นแน่ๆนะนี่แบบนี้นะครับ ชาร์จได้สะดวกดีนะครับ ปิด ก็กดคลิกปิดนะครับ แค่นี้เลย คลิกเฉยๆ เป็นเปิดปิดแสงขาว เปิดแล้วกดค้างปรับแสงความสว่างนะครับ double click from off ก็จะเป็น red light นะครับ กดค้างก็เปลี่ยนเป็นสีอื่น ลองเทียบกันกับตัว Trial นะครับ จะมีความแตกต่างกันบ้างไหมนะ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน นี่นะครับ หน้าตาเหมือนกันมากนะครับ ต่างกันตรงที่ตัว Trial นะครับ เขาจะมีสัญลักษณ์ Olight อยู่ต่ำนะครับ ตัวปกติที่ไม่ Trial เนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับ ข้างหน้าแบบนี้ Optical เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ด้านข้างสวิตช์เหมือนกันเป๊ะนะครับ ทุกอย่างเลย ด้านหลังไม่เหมือนกันเนาะ Oclip ชื่อ Oclip เนี่ย เจ้าตัวปกติที่ไม่ Trial จะรหัสยาวมากเลยนะครับ แล้วก็มี QR code แล้วมีชื่อ Oclip แต่ตัวเนี้ยด้านหลังไม่มีนะครับ มีบนตัว T ก็คือเป็น Trial แต่ Oclip จะอยู่ตรงฐานตรงนี้แทนนะครับ ต่างกันตรงนี้แหละนะ ที่เหลือก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนะครับผม ลองดูแล้วกัน เปิด Red Light ทั้งคู่เลยผมชอบ Red Light กิ้งกิ้ง แสงเหมือนกันเลยนะครับ ไม่ต่างอะไรกันต่างกันที่ marking กับสกรีนนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ติดตามชมนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ อย่าลืมดูรีวิวใน playlist ย้อนหลังนะครับ Olight หรือจะไปดูใน Hand Free Light ก็ได้เพราะเป็นไฟฉายที่มือว่างนะครับ ขนาดใช้งานร้อยห้อยคอก็ได้นะครับร้อยเชือกตรงนี้เราห้อยคอไว้นะครับ นี่คือ Olight Oclip นะครับอลูมิเนียมเวอร์ชันขอบคุณมากนะครับ เราเจอกันครับ HEBI RAIDEN out.